ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ลบหนึ่งลบสองสามลบสี่ลบห้า ไปยั่วซะแล้วอ่ามามีอะไรมาคุยวันนี้
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พาย
อ่า
F กันเยอะ
อ่า
ก็เลยลอง F บ้าง
อ๋อเป็น เอฟ ซี
เออใช่
วันนี้มีอะไรให้คนไหม
อ่าไม่มี
ไม่มีไม่มีอึดอัดน่าดู
เออ
เลยมาอยู่หลังกล้องนี่ไง
อ่า
พิมรี่พายรหัสอะไรนี่
ชอเจ็ดเก้า
ชอเจ็ดเก้า
ใช่
ใช่
คือเราสั่งจากเขาเราชอเจ็ดเก้าอ๋อ
ใช่ใช่มันคือของใช้เจ็ดสิบเก้าบาท
เออเออ มองกล้องเนี่ยมองอะไรอ่ะมองเข้าไปในกล้องมองเข้าไปในตาคุณผู้ชมมองอะไรกูอ่ะชอเจ็ดเก้า
อ๋อ อ๋อ
อืม
ใกล้ไปแล้วถอยไปถอยไป
ชอเจ็ดเก้าสั่งมาห้ากล่อง
สั่ง เป็นเงินเท่าไหร่
รวมค่าส่งแล้วห้าร้อยหกบาท
ห้าร้อยหกบาท
ใช่
ซึ่งห้าร้อยหกบาทนะพวกแกมาดูกันว่าข้างในเนี้ยมันคุ้มหรือเปล่ากับการสุ่มเสี่ยงครั้งนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาฮิตนะใช่ไหมกล่องสุ่มนะ
ใช่ แต่เห็นคนเพื่อนสั่งมาก็ได้ของ
ได้อะไร
ก็ได้เยอะอยู่
ได้อะไร
ตะเกียบ
เ
ปลอกแขนกันแดด
แล้วมีอะไรอีก
กระบอกน้ำเขียงพร้อมมีดเขียงพร้อมมีด
ขียง พร้อมมีด
พร้อมมีด
และมีโจมีบ้องมาให้ด้วยไหม
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีถ้าจะหาเอาเอง
เอาไม่มีเหรอ โอเคอ่ะลองดูที่แพรวันนี้ป่าต๊อบกับหนูเล็กกากะจะเปิดเฮ้ยกล้องมันเก็บไม่ได้มึงจะลุกขึ้นทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นไง
กี้อุตส่าห์เซตเฟรมไว้แล้วมึงจะลุกขึ้นอีก
ตื่นเต้นอะแบบแทงแล้วเลยเข้า
โอ้โห
เข้าตัวเองเลย
หน้าตาแพรตั้งใจชิบหายเลย
เออ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งชะโงกหน้าลงไป
อ๋อ
ค่อยๆหยิบขึ้นมาทีละชิ้น
ว่ามันเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
หนูก็เห็นเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ เงาตะคุ่มตะคุ่มของดีอะ
ว่ากระบอกน้ำต้องเข้าเลยอะ
กูว่าเผลอชุดจานชาไปยี่สิบบาทละยี่สิบบาทอะ
มี
มีเหรอ
มีแล้วก็มีผ้าแบบผ้าม็อบถูพื้นอะ
จริงเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ
เดี๋ยวถ้าเราเปิดเราจะเห็นนะ
ไม่เราเขาเอามือล้วงไงเอามือล้วง
หลับตาดิหลับตาดิ
หลับตาซะด้วย หลับตาเพราะมันมีแทงมือแทงบาดทำไง
เอ้ย แทงมือเลยนี่แทงมือเลยเอ๊ะแป๊บนึงนะ
ใครแก
เดี๋ยวไอ้ล้วงก่อน
เงยหน้าเหรอ
เออหลับตาก็ได้นะ อุ้ยกระบอกน้ำแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันมันเรื่องล้วงมันถนัดอันนี้เคยพาไปเที่ยวเล้าอยู่
เอ้ยนี่ เอ้ยอะไรอะ
กี้
ก็เหมาะกับยุคปัจจุบัน
อ๋อ
เออ
ใส่แอลกอฮอล์
เออนี่ไงเขาคิดมาแล้ว
เออ
อ๋อ
แต่อยู่ที่ว่าได้กี่อัน
วางไว้ที่พื้นเลยแล้วเดี๋ยวเรามารวบตอนท้ายทีอ่า
อยู่ที่ว่าได้กี่อัน
โอ้โหเดี๋ยวโชว์กล้องดิสีแดงว่ะเมื่อกี้สีดำนะอ่าโอเคโอเค
สีแดง โอเค เดี๋ยว
อะไรต่อ
เดี๋ยวก่อนนะเขียว
อ่ะแพรลองดิทีนี้เราก็จะสะอาดเลยนะมือเราใส่แอลกอฮอล์ได้พกทั่วบ้านไปหมด
ได้ ใช่ โดราเฮ้ยไม่ใช่โดเรมอน
อะไรกล่องเปล่า
ไม่มีอะไร
ไม่ใช่เฮ้ยกล่องเปล่า
เออ มันไม่มีอะไรมา
อ๋อมันเปิดมันเปิด
อ้าว
เดี๋ยว
อ๋อกล่องมัน
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิด
แล้วกล่องมันเปิด
แค่นั้น
ขวดขวดใส่น้ำ
ควรใส่น้ำ
ขวดใส่น้ำ
เป็นโดเรมอนนี่
โดเรมอน
อ๋อขวดลายโดเรมอนโอเค
โดเรมอนขวดใส่น้ำอันนี้เป็นแก้วเหรอ
โอเคโอเค
เออแก้ว
แก้วแก้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นถึงปากเบี้ยวเลยนะบอกนะ
นี่
ผมเขียนตีนชัวร์
นี่
ว้า
อ๋อ
เอ้ยก็ได้หลายอัน
วว้า วลายอันนี้น่ารัก
เฮ้ยอะไรนี่
เฮ้ยลายนี้น่ารักอ่ะ
ว้า
เฮ้ยมันชอบโดนน้ำหนักพอดี
ว
เออ
ว้าวหนูชอบโดนัทรักและทีซุมทีซุมนี่หนูก็ชอบ
เฮ้ยเขา เอ้ยนี่เขาดิสนีย์นะ
อันนี้อะไร
ทีซุมทีซุม
อ๋อเขาเรียกว่าทีซุมเหรอ
มันคือเกมสมัยเด็กอะเนี่ยทีซุมทีซุมเนี่ย
ใช่
สมัยใครเด็ก
สมัยใครเด็ก
สมัยหนูเด็ก
อ๋อถ้าสมัยฉันเด็กนี่ต้องคอนท่าสถานเดียวเลยนะ
ตอนมสี่
ใช่ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา A B A B น่า รัก
Select Start สามสิบตัว
น่ารัก
เออเอ้ยโดนัลด์ดักกับอันนี้โอเค
สองอันเองเหรอสองผืนเหรอ
เออสองผืนครับ
อ่านี่โอเค
โอเค
เอ้ยดีอ่ะ
อันนี้ไม่รู้นะว่ามันเกมเข้าใจว่ามันเป็นมิกกี้เด็กกับมินนี่เด็ก
อ๋อเหรอมันคือ
ไม่มันคือเกม
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
มันชื่อเกมว่าทีซุม
มัน
ทีซุมทีซุมใช่
ทีซุม ว้า
อ๋อ
เพิ่งรู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าทีซุมหรือทีซัมเหมือนกันมันอ่านว่าอะไร
ไม่รู้
หนูเรียกทีซุมอ่ะ
อืมไม่รู้เลยรู้
ซิซิซัม
ทีซัม
รู้จักแต่ฮิวโก้ฮิวโก้
อ๋อฮิวโกเกม
ฮิวโก้เกม
โห
โอเค
อุ้ย
แก่เหมือนกันนะ
โหคอนทางหนุ่มตายละหนุ่มอะ
คุณหนุ่มมึงจำได้ยันกดสูตรเลยเมื่อกี้ไปลองนี้
กล่องข้าวอ่ะ แล้วก็ด่ากล่อง
คนเขาน้อยค่าแม่
แล้วก็ด่ากล่องข้าวพูดจริงว่ะ
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
กล่อง
อะไรวะ
เราได้
ข้าว
พลาสติกเหรอ
เฮ้ยเราได้ของดีนะ
กล่องข้าว
อ๋อกล่อง
กล่อง
เอาดีดี
แพ็คเฮ้ยใช้ได้อันนี้มัน
ข้าว สามอันนะ
อันนี้เป็นเหมือนแบบพกพาใส่ผล
รูปคิต
เออนี่ไง
ไม้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ตี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเราได้ของดีนะ
นี่ไง
เฮ้ยสนุกอ่ะเออ
มีอะไรอีก กล่องละห้าร้อยไปสนุกอย่างอื่นเดี๋ยวมากกว่า
สนุกอ่ะ
ไปหาความสนุกด้านอื่นดีกว่า
ถ่ายเดี๋ยวรอดูเลย
อะไร
จานเด็ก
จานเด็กด้วยเหรอผู้ใหญ่ไม่ได้ด้วยเหรอต้องเป็นจานเด็กด้วยเหรอ
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเออเดี๋ยวรอดูเลยจานเด็ก
จาน
อ๋อโรงอาหาร
จานหลง
ทานหลุมทานหลุม
จานหลุม
จานหลงจานหลง
โอ้ยความใฝ่ฝันสมัยเด็กๆเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าเขาเป็นสแตนเลสนะ
เออ
ใช่เป็นสแตนเลส
ใช่ไหมเพราะแต่
เออลองใช่
โอ้โหทำไมเสียงดังอุ๊ แต่ว่าสมัยตอนเราเด็กๆมันจะไม่เป็นสแตนเลสมันจะเป็นสังกะสีเออเป็นมิเนียมอ่ะใช่เป็นมิเนียม
มันเป็นเหล็กสังกะสี
โหกินสังกะสีสนิมบาดเป็นบาดทะยักแล้วมั้ง
เออเป็นถ่านหลุมโอเคโอเคมีอะไรอีก
จานหลุม
อุ้ยสนุกอ่ะ
สนุกอันนี้สนุก
สนุกจริง
ป๊อแปะ ไม่ใช่เขากันกระแทกมา
บ้าเขากันกันนี่กันกันกระแทก
อ๋อ กันกระแทกกันกระแทก
กลัวเหงาเว้ยกลัวเหงาก็เลยเล่นอะไรซะหน่อยเฮ้ยเหมือนไม่มีแล้วเลยอ่ะ
เออ เออ หมดแล้วเหรอ
มีอัน
มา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 ปักพ่วง
อย่างวะ เฮ้ยปักพวง
ปักม่วง
รับประกันหนึ่งปี
ได้มอกนะไม่ได้ซีชัวนะแล้วก็มีรับประกันหนึ่งปีด้วย
อ๋อ
เออ
แต่ก็ไม่รู้ไปตามจากใครเหมือนกัน
เออหมดแล้ว
อ๋อมอกนี่ย่อมาจากไม่อาจจะกลัวนะ ถ้าไฟรั่วเนี่ยไม่อาจจะกลัว
เออ นี่
หมดยัง
หมดละหมดแล้ว
มีปะ
หมดแล้ว
อะไรวะสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเอ้ยห้าร้อยหกบาทนี่ได้ลุ้นแค่นี้เหรอ
หมด
อืมเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาใหม่อะ
เอาอีกไหมคราวหน้าเอาคราวหน้ากล่องสุ่ม
เออ เออ
iPhone ดีกว่า
กล่องสุ่มไอโฟนเลย
มีเหรอ
มีเคยดูช่องหนึ่งปัดต๊อปเปิดให้ดูช่องอะไรอนันตปัจจเยตปฏิเทเทอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเป็ด
เออนั่นเป็ด
เออใช่หนูเพิ่งเห็นเป็ดมาซื้อใช่ไหม
เออเออเดี๋ยวคราวหน้ากล่องสุ่ม
คุณเป็ด
iPhone คราวนี้อ่ะดูดิว่ามีอะไรบ้างวันนี้
นี่ไงที่นะ
อ่านี่คือ
สามขวดแบ่งไปบ้างไหม
ป๊อกกี้สามสี่
แบ่งไปแบ่งกันไป
อันนี้ของแพรวา
อันนี้อันนี้โดเรมอนขวดน้ำโดเรมอน
อ่าแพรวามีโดเรมอนขวดน้ำ
ใช่แล้ว
ปักพ่วง
ปลั๊กพ่วงปลั๊กพ่วงดูของดี
เฮ้ยปลาพ่วงโอเค ปลาพ่วงขวดน้ำโดเรมอนโอเค
พ่วง จาหลุมอันเนี้ย
ครับ
คิตตี้เนี่ยคือ
ไม่โอเค
เออนี่ไม่โอเค
อันนี้ไม่แย่
อันนี้ดี
จี้
อันนี้ถือว่าโอเค
อันนี้ดีเลย
อันนี้โอเค
มันมันแข็งมันหนาไหมแข็งแรงไหม
ไม่รู้เลย
แกะมาดูดิ
นี่ไงเฮ้ย
แข็งแรงไหม
แข็งแรง
โอเคโอเคแข็งแรงอยู่
เออไม่แย่นะ
เนี่ยแข็งแรง
อ่ะแพรโชว์สุดท้ายเนี่ยอันนี้ไอแพรปรับปื้มมาก
แล้วก็มีอันนี้ ใช่ มีสองอันนี้น่ารักมากมากผ้าเช็ดเท้า โอ้ยหนูชอบอันนี้มากเลยน่ารัก
มิกกี้ and Friend
มันเหมือนมันมันของดิสนีย์ด้วยนะนี่เนี่ย
อืมและอีกอันหนึ่งคือทีซัมทีซัมใช่ไหม
ทีซัมหรือทีซุมไม่รู้อะแต่หนูเรียกทีซุมทีซุม
เออโอเค
อ่าอันนี้
มันคือเกมเด็ก
ใครเอา
หนูเอาวันนั้น
เอาละวัวตีกันแล้ว
ยังกี่ก็
เอาออกช้า
เอาไป
หนึ่งสองสาม ไม่ใช่แพ้คือด้านนี้
อะไรแม่บอกชนะได้นี้เอาไป
โอ้กติกาพี่หัวลอกกันลอย เนี่ยเอาไว้ให้วัวเอาไปปูให้วัวนอน
ชีวิตกูเป่ายิงฉุบแพ้มายังจะต้องไปสละให้หมาอีก
เออให้วัวมันไง
โอเคนะ
อ่ะ ถามความรู้สึก
ที่ได้มาจากเชน
จากปาต๊อปก่อนห้าร้อยหกบาทคุ้มไหม
ก็สนุก
ถ้าถามว่าคุ้มไหม
ไอ้คุ้มบอกคิดว่าไม่คุ้ม
แต่ว่าถ้าเทียบ
อ่า
อืม
มันคือกล่องละเจ็ดสิบเก้าไม่ใช่เหรอที่
เออใช่แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องเทียบในจุดที่ว่าเราซื้อเป็นชอเจ็ดสิบเก้าห้ากล่อง
อืม
อืม
แต่เขาอะแพ็ครวมมา
อ๋อโอเคโอเค
อืม
ก็คือคาดว่าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นเนี่ยเจ็ดสิบ
น่าจะเจ็ดสิบเก้าเอง
ไม่ไม่อย่างนี้ไอ้ไม่คุ้มมาเข้าใจแต่ว่ามันได้
เก้า
feeling นะ
ใช่ใช่มันเออมันลุ้น
เออ
มันได้ความสนุกนะ
มันได้ได้มันได้ความสนุก
เออใช่มันได้ความสนุก
ขนาดฉันอยู่หลังกล้องฉันยังลุ้นไปด้วยเลย
ใช่ ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเจ็ดเก้า
เออ
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยเจ็ดเก้าคือมันแบบมันก็
อ่า เข้าใจได้แต่ไอ้
เออ
อันนี้อันนี้ก็โอเค
ป๊อกกี้
เอออันนี้โอเค
อ่าอันนี้อันนี้เกินเจ็ดเก้าแน่นอน
ป๊อกกี้อ่ะหกสิบ
หนึ่งสองสามสี่
ขาดตัว
ป๊อกกี้ป๊อกกี้เต็ม
ห้าหก
อะไรยี่สิบ
ที่ก็อะไรยี่สิบบาท
เออ
ไม่ไม่แต่ฉันคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะมากับ กับอันนี้เท่ากับหนึ่งกล่อง
อ๋อ
อันนี้คิดว่านะ
อ๋อโอเคเป็นเซตเป็นเซตอ่า
คิดว่าเออนะ และเนี้ยก็ขวดเนี่ยก็หนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
อ่า
ไอ้แพ็คอันนี้หนึ่ง
อันนี้หนึ่งกล่อง
อ่า
แล้วก็กระพ่วงอีกหนึ่ง
สองพวงหนึ่ง
โอเค
แล้วก็พรมห้ากล่องไอ้
ห้ากล่อง
นี่ก็เป็น
คุ้มก็ไม่ได้แบบเอาคุ้มเอาคุ้มก็ไปซื้อใช้เองดิจะมาซื้อกล่องสุ่มทำไมล่ะ
เออ เออใช่นี่เอาสนุกเอา feeling เอา feeling
เอ อ
มันคือชื่ออะไรนะขออีกที
พิมรี่พายกล่องสุ่มชอเจ็ดสิบเก้า
นี่ชอเจ็ดเก้า
นี่ห้า
พิมพ์มาห้ากล่องนี่แล้ว
ถูกต้อง
อันก็กล่องของพิมรี่พาย
นี่หน้าตากล่องก็เป็นอย่างนี้
ใช่
โอเค
ขั้นตอนเขาไม่ยากนะเราก็ดูเขาไลฟ์เราก็พิมพ์เข้าไปว่าแบบชอเจ็ดเก้าเท่ากับห้า
ชอเจ็ดเก้า อ่า
แล้วเดี๋ยวอีกวันรุ่งขึ้นเขาก็จะเหมือนประมวลระบบของเขาแล้วเขาก็แจ้งบัญชีเลขที่บัญชีอะไรโอนมาอืม
ติดต่อกลับมา อ๋อเหรอเออสะดวกเว้ย เออเออดีดีดี
แล้วก็รอไม่นานนะรอประมาณสี่วันห้าวันเออ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเป้าหมายต่อไปเรากล่องสุ่มพวกแบบอิเล็กทรอนิกส์
iPhone เหรอ
เออ
อ๋อโอเค
ให้มันแบบสักกล่องละหมื่นกล่องละแบบเจ็ดพันอะไรเงี้ย
ร่างใหญ่อ๋อร่างใหญ่เหมือนกันนะ
เหรอ
เออซื้อสักครึ่งกล่องเขาขายไหม
เหรอ
เออไม่ขาย
เขาแบ่งขายไหมกล่องสุ่ม
เปิดมาเป็น
อยากมีความสนุกอะแต่ว่างบไม่พอ
อ๋อก็ไปหาอะไรบันเทิงดูใน YouTube เอาทั้งนั้น
เฮ้ยเหรอดูใน YouTube เหรอดูช่องอะไรดีอะ
ช่องอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ช่องเก็บช่องเจ๊ดำจะสนุกหมดทุกช่องเลย
เออ
เกือบ
ไม่ไม่คิดจะแก้ตัวแทนเลย
เกือบจะดีอยู่แล้ว
เราเป็นพวกกันนะเราต้องแก้ตัวเลย
ใช่เราต้องดูช่องเจ๊ดำ Official เท่านั้น
เออนี่ตั้งแต่ดัดฟันแล้วดูดีขึ้นเยอะอ่ะ
เฮ้ยลองดูลองดู กล่องสุ่มเดี๋ยวนี้เขาเขาเขา
ก็สนุกดีสนุกดี
มันได้ feeling เออ
มีทำหลายแบบมันมีแบบสุ่มสุ่ม
ถือว่าอันนี้ด้วยนะได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวด้วย
ล่าสุดเมื่อกี้เหมือนเลื่อนเจอฟีดเจอสุ่มปีโป้
เออ
สุ่มสีเหรอ
ไม่เออแล้วเหมือนในกล่องนั้นอ่ะก็จะมีรสที่แบบเป็นเป็นระเบิดเป็นกับระเบิดอยู่ในนั้น
แปลกๆเหรอ
อ๋อเหรอ
ก็เหมือนเหมือนอ่านเจอว่ามีคนนึงเปิดแบบเป็นสีขาวทั้งกล่องไม่พอแต่กินเข้าไปแล้วแบบเผ็ด
เอาเลย
เออเป็นปีโป้เผ็ด
โอ้โหโคตรบ้าเลย
เออลองดูไหม
อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูนะช่วงนี้กำลังฮิตนะพวกกล่องสุ่มนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราติดตามคราวหน้าเราจะสุ่มเรื่องอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
เออถ้าสมมติว่ามีใครรู้ว่ามีกล่องสุ่มร้านไหนก็แบบว่าคอมเมนต์เออคอมเมนต์มาบอกจะได้ไปดูว่ามันมีร้านไหนอีกบ้าง
เม้นมาบอก อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวพอนับสามสองหนึ่งนะทุกคนพร้อมกันนะไปเว้ยส่งเสียงมาอย่างเดียวนะสามสองหนึ่ง
ไป
ไปเว้ย
อุตส่าห์นับแล้วเนี่ยไม่มีความพร้อมกันหน่อยเหรอวะ
เอาใหม่มึงสองคนเป็นต้นเสียงด้วยสิ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ก็คิดว่าให้เงียบ
พร้อมนะพอพอสามสองหนึ่งไปเว้ยอย่างนี้เลยนะ
เออ
เออ
สามสองหนึ่ง
ไปเว้ย